เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สายมูเตลูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้เข้าร่วมงานแล้วถือเป็นการเปิดดวงโอบทรัพย์รับโชคส่งท้ายปีสำหรับงานพิธีเปิดบ้านดวงดีของสองอาจารย์สายมูคนดังแห่งเมืองนนท์อาจารย์น็อตและอาจารย์เจแห่งบ้านดวงดีที่ลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีกับคาถานะหน้าเงินหน้าทองอันโด่งดังซึ่งงานนี้ยังได้ศิลปินดาราคนดวงดีแห่งปีอย่างนักร้องตัวแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์เจ้าแม่เลขเด็ดถูกทุกงวดพร้อมด้วยนักแสดงหนุ่มตี๋ซันประชากรนะคะที่บอกเลยว่าเรื่องดวงดีไม่แพ้ใครมารวมตัวกันเพื่อตอกย้ำความปังของบ้านดวงดีนั่นเองค่ะโดยพิธีเปิดบ้านดวงดีค่ะได้ฤกษ์ดีเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งตอนช่วงสายค่ะก็มีพิธีตามหลักศาสนาพุทธทั้งบวงสรวงเปิดโชคลาภสวดเจริญพระพุทธมนต์ สิบสอง ตำนานโดยเกจิอาจารย์ดังเก้ารูปก่อนจะมีพิธีลงหน้าเงินหน้าทองเจิมมือเสริมสิริมงคลพร้อมรับของที่ระลึกจากบ้านดวงดีนั่นเองค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์น็อตแล้วก็อาจารย์เจด้วยที่เชิญมาเปิดบ้านดวงดี
ได้
เปิดแบบนี้ให้คนมากราบไหว้ได้จ้ะเออ
ใช่ ได้กราบไหว้ซึ่งของเราเป็น open
อ่า
ไม่มีค่าใช้จ่าย มาด้วยกำลังศรัทธา
อืม นี่ ต้องให้เจ้าของบ้านพูดเอง
ใช่ ใช่
<chuckles>
ในบ้านก็คือสิ่งเป็น main หลักก็
มีสวดมนต์ด้วยใช่ไหม
มี ทุกหกโมงเย็นเราจะทำวัดสวดมนต์เย็นกัน แล้ว main หลักคือพระแม่รัศมี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ ส่วนปัจจัยและรายได้ที่ทุกคนเอามาใส่ตู้บริจาคเนี่ย เราจะเอาไปทำ
อ่า
อ่า การ การสงเคราะห์ หลักๆคือการศึกษากับโรงพยาบาล
โอ้สาธ
อืมโอ้ สา
ุ
ใช่เราจะเน้น
ธุเลย
จะเน้นเรื่องโรงพยาบาลครับ
สองข้อนี้ใช่
แบบว่าพวกผู้ป่วยอนาถาพวกพระที่ป่วย
อันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรพวกนี้ครับ จะเน้นพวกอย่างนั้นเลย
ก็คือวันนี้เปิดอย่างเป็น
ปังมาก
เป็น
ทางการ
ใช่ครับ
ทางการ
โอ้
จุดสำคัญที่เรากล้าพูดว่าที่นี่แตกต่างไหม เราแตกต่างแน่ เพราะที่นี่ทุกคนมาคืออยากให้มาด้วยใจ
อืม
ไม่อยากให้เห็นสื่อว่าสื่อโปรโมทออกไปแล้ว อุ๊ย ฉันต้องไปตามพี่ฮายนะพี่ซันนะแต่อยากให้มาสัมผัส
อืม อืม
เพราะว่าของเราเนี่ยเน้นสวดมนต์
อืม
ขออย่างมีสติ เช่นฉากหลังเนี่ยที่เป็นดอกบัวคือบัวสี่เหล่า
อืม
ทุกอย่างต้องแฝงด้วยธรรมะ ถ้ามาแล้วไม่มีธรรมะ มาแล้วไม่เกิดสติปัญญา
อืม
คือมันก็ไม่ได้อะไร แต่คือมามูแล้วมีสติมีปัญญา
ใช่ครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือความปังมันก็จะบังเกิดต่อไป เคล็ดลับที่นี่คือว่าทุกครั้งเข้ามา ถ้าฮินดูคือปฐมบทคือองคเน องคเนศ แต่ถ้าที่นี่เราเป็นพุทธศาสนา คือองค์พ่อของเรา
อ่าฮะ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องกราบพระองค์ท่านก่อน
อ่า
ตั้งนะโมจบ แล้วถึงจะมูด้วยองค์เทพ
อืม
อืม
เพราะถ้าเกิดพวกเราไม่ทำบุญส่งให้องค์เทพ ท่านก็ไม่มีกำลังส่งให้พวกเรา
ใช่ใช่
ใช่ นี่คือสิ่งสำคัญของพวกเรา
โอ้ ตอนนี้สายมูเต็ม เต็มตัวเลยครับพี่ก็
จากจากที่ไม่ไม่ไม่สายมูเลยซันตอนนี้แบบโอ้โห
จากที่แบบไม่เคยเชื่ออะไรเลย ตอนนี้เชื่อเต็มที่เพราะว่าพี่มดดำเขาพาเข้าวงการนี้ด้วย
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ได้มาบ้านดวงดีด้วย แล้วก็เราเชื่อในเทพอินเดียต่างๆอยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ
พระแม่ลักษมีพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยมูลองมามูดู เพราะว่ามันจะมีเกิดเหตุเกิดกับชีวิตเราที่เราไม่สามารถอธิบายได้
ว้าวอ่ะว้าวว้าว
ใช่ว้าวอ่ะ อยากให้ทุกคนมาลองดูครับ คือผมอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้มูหรอก แล้วพอได้มามูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีที่เราอยากได้สิ่งที่เราไม่ไม่คิดว่าจะได้มันก็ได้จริงๆมันอย่างที่เราอธิบายไม่ได้
อ่า
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมูแบบว่าอย่างไม่งมงายและมีสติ
มีสติ อืม
คุณต้องทำงานต้องขยันแล้วก็มูเสริมไปด้วย
อะฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย แต่ว่ามู
อา มูอย่างเดียว
มันก็จะไม่รวยไม่ขยันใช่ครับผมอ่าหรือถ้าใครอยากดวงดีๆ
อดตายนะครับท่าน
ก็ถามเลขจากแม่ฮายได้
ไอ้หยา
ช่วยส่งเสริมหรือว่าช่วยแบบว่าพัดพาสิ่งดีๆมาหาเราพัดพาสิ่งไม่ดีออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี้เขามูกันหมดแหละค่ะ คนไม่มูอยู่ไม่ได้ค่ะบอกตรง
จริง จริง แล้วมูนี่สามารถมูได้ทุกวงการทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพครับผม
ใช่ อะฮะ แล้วทุกคนหัดเรียกไว้นะ พรุ่งนี้รวยเรียกสิคะ เออ
ฝากติดตามเพจบ้านดวงดีนะครับเอ่อบ้านดวงดีพระแม่ลักษมีนะครับ อยู่ซอยบ้านกล้วยไทรน้อยครับ บางบัวทอง จะเปิด เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
อะฮะ
สามารถมากราบสักการะได้
มีเวลาเพราะมันเป็นบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ อันนี้เราก็สร้างมาด้วยความที่เราเนี่ยแหละครับ เป็นคนที่มูเอง
วัดใจอา
มูจนได้เออที่ไหนเขาว่าดีเราตามในโซเชียลอะไรเราก็ไป จนเราได้ไปเจอเอ่อ
อา
อาจารย์น็อตท่านเป็นพระอาจารย์อยู่แล้วก็ไปมูกับท่านและท่านก็ทักเราว่าในผู้ญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยเรามีสายพราหมณ์สายอะไรไหมที่ว่าอันนี้เราก็ไปถามคุณแม่
อะฮะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่า มีเป็นคุณปู่ทวดเราก็ยังแบบไม่รู้ว่ายังไงเราก็เลยเอาชื่อปู่ทวดเนี่ยไป
หอสมุด
หาหอสมุด
อืม
ก็ได้รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นพราหมณ์หลวงอยู่เอ่อรัชกาลที่เจ็ด
อ
อ่าแล้วเราก็ฝันเองว่าท่านมาบอกว่าเออปู่ปู่ทวดจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอาวิชามาให้เอง
ืม
แล้วเดี๋ยวเนี่ยออกพรรษาเนี้ยปู่จะไปแล้วอ่าก็ประจวบเหมาะพอดี แล้วก็เราก็ไปมูที่ใต้พระอาจารย์ท่านก็เห็นไม่รู้ว่าเห็นแววอะไรยังไง
อืม
ท่านก็บอกเรียกเราเข้ามาบอกว่าอ่ะเอาคาถาเนี้ยไปช่วยคนลุกแล้วมึงสัญญากับกูก่อนนะมึงอย่าไปทำในทางที่ไม่ดี และท่านก็ให้วัตถุมงคลให้น้ำมันเจิม
อืม อืม
บอกเลยว่าปังแน่ๆ
อ้าวย้ำอีกทีครับผมบ้านเลขที่เอ่อมาเดินทางมาไงบ้านเลขที่เท่าไหร่ยังไงครับผม
บ้านเลขที่อะไรคะอาจารย์
อยู่ซอยบ้านกล้วยไทรน้อยหมู่บ้านลัดดาวิวสี่บ้านเลขที่สองสองสี่ทับเจ็ดหนึ่งครับ
อะไรนะ อะไรนะ
สองสองสี่ทับเจ็ดหนึ่งครับ
พรุ่งนี้มีสองอย่างถ้าไม่ปังก็ปัง
เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นแนวทาง แนวทาง